สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ มาพบโมเมขายที่ดินนะคะ โมเมขายที่ดินก็จะมีที่ดินสวยๆนะคะทำเลดีๆ ราคาโดนใจให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมและได้พิจารณาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะโมเมจะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ โมเมเคยอัดคลิปไปก่อนหน้านะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ อยู่ที่ 200 ตารางวา 1 ไร่นะคะ ถ้าโซน 1 ไร่นะคะ ก็อยู่ถึงโซนนี้นะคะ โซนนี้เป็นโซนตัวอย่างนะคะ ที่ทางเจ้าของโครงการได้จัดทำนะคะ ก็จะมี ทำขุด เป็นรูปตัวเลข 8 นะคะ ทางด้านนู้นนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่พิกัดนะคะตำบลศรีษะกระบือนะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ประมาณ 57 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตูป่าเทมีนะคะ ที่มาจากลำลูกกานะคะ ถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ 60 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ห่างจากตลาดองครักษ์นะคะ ถึงที่ดินนะคะ 18 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากถนนเส้นนย 3001 นะคะ 1.2 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้วัดนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับทางรถไฟนะคะ ทางรถไฟตรงนี้นะคะ เป็นรถไฟขนส่งสินค้านะคะ ซึ่งไม่ได้วิ่งกันบ่อยๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ได้เงินทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ เงินสดก็ขนาด 200 ตารางวานะคะ ก็จะมีป้ายนะคะ ติดหน้าแปลงนะคะ แล้วก็มี ธงนะคะ ติดหน้าแปลงตามที่ เห็นด้านหน้านี้เลยนะคะ ถนนในโครงการนะคะ ถนนตรงนี้นะคะ ยกเป็นสาธารณะนะคะ กว้างถึง 8 เมตรนะคะ ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ปะปายนะคะ ไม่หนาแน่นนะคะ ที่นี่นะคะ บรรยากาศดีนะคะ สังเกตดูได้นะคะ จากธงนะคะ ลมพัดเย็นทั้งวันเลยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็ บริเวณรอบๆนะคะ ก็เป็นวิวทุ่งนานะคะ คือบรรยากาศดี ลมพัดเย็นเป็นวิวทุ่งนาเห็นความเขียวขจีตลอดนะคะ ก็ทำให้เรามีความสดชื่นนะคะ เดี๋ยวโมเมนะคะ จะให้ทุกท่านนะคะ ไปชมด้านในแปลงนะคะ ที่ดินนะคะ จะมีลำรางนะคะ หลังแปลงทุกแปลงเลยนะคะ เอาไว้สำหรับทำการเกษตรนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ทำโคกหนองนานะคะทำเกษตรสวนเกษตรเล็กๆนะคะ ซึ่งที่ดินนะคะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ถ้าเดินทางไปทางด้านนี้นะคะ ก็จะไปลำลูกกาได้ ไปมสวได้นะคะ ส่วนไปทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนเส้นนย3001นะคะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวให้กล้องแพนให้ทุกท่านชมบรรยากาศนะคะ บ้านสวนเกษตร แนวโคกหนองนาคลอง 22 นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อยากให้ลูกค้านะคะ เข้ามาชมที่ดินของเรานะคะ บรรยากาศดีแบบนี้นะคะ ถ้าในกรุงเทพนะคะ หาบรรยากาศแบบนี้นะคะ คือหายากมากนะคะ จะหาได้ก็อยู่ปริมณฑลนะคะ แล้วก็ อยู่ตามต่างจังหวัดนะคะ ดูได้จากธงนะคะสะบัดนะคะ ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงลมพัดนะคะ คือบรรยากาศดีนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ดินดีนะคะ ดูได้นะคะ นี่นะคะ ดินดีมากนะคะ ดินดำนะคะ แล้วก็ ปลูกต้นไม้นะคะ งามนะคะที่นี่นะคะ นี่นะคะ ดูได้นะคะ นี่นะคะ ดินนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมลำรางด้านท้ายแปลงนะคะ ลำรางนะคะ กว้างประมาณ 1 เมตรนะคะ แล้วก็ความลึกอยู่ที่ประมาณ 1.5 เมตรนะคะ นี่นะคะ สังเกตนะคะ ดินดีเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ต้องถมไหมก็ต้องถมนะคะ เราสามารถที่จะ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถที่จะขุด สระนะคะ เล็กๆนะคะ แล้วก็เอาดินในสระนะคะ มาถมที่นะคะ จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการถมดินนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศ ลำรางด้านท้ายแปลงนะคะ บรรยากาศดีนะคะ บริเวณรอบๆก็จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ ทำบ้านสวนเกษตรเล็กๆนะคะ คือเหมาะมากเลยนะคะ นี่นะคะลำรางนะคะ ที่โมเมได้แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ นี่นะคะ ยาวไปถึงสุดนู่นเลยนะคะ ลำรางอยู่ในที่นะคะ ถ้าลูกค้านะคะไม่อยากได้ลำรางนะคะ เราก็ต้องวางท่อนะคะ เพื่อให้น้ำนะคะ สามารถที่จะ ผ่านไหลผ่านได้นะคะ เพื่อไม่กันที่ดินแปลงของเพื่อนบ้านเจ้าอื่นนะคะ อันนี้ก็คือลำรางด้านท้ายนะคะ ที่ดินสุดไปนู่นเลยนะคะ ข้างในนู้นเลยนะคะ ขนาด200ตารางวานะคะ ที่โมเมยืนนะคะ คือขนาด1ไร่นะคะ ก็เดี๋ยวดู เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมด้านนู้นนะคะ เป็นแปลงตัวอย่างนะคะ เป็นเลข8นะคะ โอเค เดินไปเลยนะคะ ที่นี่นะคะ ถ้าลูกค้านะคะ จองบวกทำสัญญา 100,000 บาทนะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ ให้ลูกค้าสามารถที่จะขุดสระ ได้กระต๊อบ1หลัง ถ้าไม่เอากระต๊อบไม่ขุดสระนะคะ ก็เป็นส่วนลดไปนะคะ 5,000 บาทนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ กรณีจองบวกทำสัญญา 100,000 บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนนะคะอยู่ที่ 5 ปีนะคะ สูงสุดนะคะ ดอกเบี้ยก็อยู่ที่ 7% ต่อปีนะคะ ผ่อนขั้นต่ำนะคะอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ ผ่อนขั้นต่ำนะคะ อันนี้คือแปลงตัวอย่างนะคะ วันหยุดนะคะ ลูกค้าไม่ได้ไปไหนนะคะ แนะนำนะคะ ให้มาชมที่ดินของเรานะคะ อยู่คลอง 22 นะคะ อันนี้คือแปลงตัวอย่างนะคะขุดเป็นรูปเลข 8 นะคะ สวยงามนะคะนี่นะคะ ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ น้ำในรูปเลข 8 ก็จะเป็นสีเขียวมรกตตามแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่นะคะ สามารถที่จะเดินข้ามนะคะ มาถึงที่ดินตรงนี้ได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้ตลอดเลยนะคะ คิดที่จะซื้อที่ดินนะคะ ให้คิดถึงโมเมขายที่ดินนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ